Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho.
สวัสดีครับ ส่งงาน
At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
1.9 อีก 1 คันนะครับมา
Oh, she's hot but a
ติดตั้งเซ็ตเทอร์โบคู่นะ ครับ
psycho, so left but she's right though.
คัน นี้เป็ นรถ
At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
เดิมๆไม่มีปรับแต่งอะไรภายในห้องเครื่องเลย
She a blessing,
มีแค่กระป๋องเวทเกต
shirt.
เพิ่มขึ้นมาตัวเดียว มาจัดเซ็ตเทอร์โบคู่
With your
กับเรานะครับ
you just can't help it.
เราก็เซ็ตเทอร์โบคู่ให้เป็น F55 เพิ่มไปอีก 1 ตัว
Let her lead you on.
จัดให้ครบเซตครับผม
No,
และก็ จูน
yes, yes,
ให้พร้อมใช้งานนะครับ
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho.
คันนี้ จบที่ 366 แรงม้า ทอร์ค
Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though.
697 นะ ครับ
At night she's screaming,
บูทติดไวครับ ดูจากกราฟ
grab a
บูทติดไว ขับสนุกขับมันแรงม้าเยอะ
tasty. And people say
เจอแบบนี้นะครับ ตามท้องถนน
she's sweet but a psycho,
เหนื่อยหน่อยครับผม
psycho.
รถสภาพแบบไม่ค่อยมีอะไรแต่เป็นเทอร์โบคู่ เสียงไม่ค่อยดังนะครับเทอร์โบคู่บอกไว้ก่อน เสียงนิ่มๆ เงียบๆ แต่ดูที่กราฟครับ 366 แรงม้า รถเดิม เดิมๆเลย มีแค่คลัตช์ตัวเดียวครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ เรื่องโบคู่ไว้ใจผม
See, someone said, don't drink her potions. She'll kiss your neck with no emotions. When she's mean, you know you love it. She tastes so sweet. Don't sugarcoat it, no, no. You'll play.